สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลง หากะมาแต่ในเมืองป้าเด็กน้อยกลุ่มใต้คือมาดู ขยันหมั่นเพียรแท้นี่เฮ้อคือหน้าหักแท้นี่สบายดีทุกคนสบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป่า
เออป้าดูอะไรเนาะ
ชอบลูกที่คอยมา ลูกเอาวันเตียนะใส่
ป้า โอ้ยสีดงก็มาเนี่ยบ่ ป้า บ่ท่านเปิดผ้าถ่ายซ้ำพักกันย่อตึงตังตึงตัง โอ้ซอยเฮือนประมาณนี่ก็สิคือซอยเฮือนเฮาแหล้วเนาะมีแต่ต้นลำไย
ลูกดูอยู่ซอยกันนี่ มาอยู่ซอยแค่นี้นะมาอยู่ซอยนี่
เออหยุกซอยกันหยุกซอยกัน เออเอ็นปลาเมาสิขึ้นแล้วน่ะ
มันก็ดีแล้ว
แก้วอันนี้
โอ้ทางแม่ใหญ่กะนั่งหัวควรลูกหลาน ตำหมากปักปัก
แห้งไร
ตำหมากแม่เจ้าคือจ่อยซะแม่
เมื่อย
ฮะ เมื่อยบ่ ไหว คือจะเมื่อย
มันเฒ่าแล้วก็เมื่อย
มันเฒ่าแล้วเมื่อย คือว่ากินกะลายอยู่คือจ่อยเนาะ
จะเป็น
แม่จะกินข้าวแซ่บอยู่แม่
อยู่
แซ่บ กินหลายอยู่
ธรรมดา
โอ้ยแล้วพ่อแหละจังจ่อยของกินธรรมดาบ่ได้กินหลาย
ไม่กินเลย
เด้อพี่น้องโอ้ตำหมาก ตำแหลกอยู่บ่นี่นะ เจ้าบ่ได้ตำโป้มือเจ้าของติแม่
บ่
เออโอ้
บ่ได้ตำเลยบ่ได้โปนลงใจ
ย <laughs> โอ้ยอีหยังผู้ก็คือมันบ่เป็นตะเขียวแท้คือมันแห้งๆเหี่ยว
บ่ได้เหี่ยวมันอะไร
ๆผู้เป็นก็บ่มีแต่แม่
นี่ผู้เป็น
นี่ผู้เป็นดินี่นะ
เออ
เป็นในสิได้จนแห้ง
บ่ได้แห้งนะ
บ่อา เพิ่นว่าผู้เป็นมึงดู
นี่ชมพู
มันเหลืองแหละเจ้าคือบ่เอาตัวเขียวตัวเหลืองไปเอายังตัวแห้งไปตำนะ
เหี่ยวตัวเหลืองนั่นแหละก่อน ไปใช้เลยเรียน
มาแต่ซื้อของนี่เด้
บ่
พี่ไปสิหามน้ำปะ ปะทู
โอ้ยแม่แม่ แม่ปลาทูเจ้านะไปพูดนะ โอ้ยหลานข่อยนะ
แล้วเสียแบ่งชาติร้ายเลย
เชื่อเชื่อ มือได้ลูกอย่าไปเสพใจนะไปล้างกอกกู ข้าว
ลูกคิดถึงร้ายเลยเฮ้ย มันประหารเลย
ปลา ปลาอย่าย่อบัดลังที่เอาอันนั้นมาเอา เอาคันเอากระตามาเอาที่ละโลที่มันหลายโลได้น่ะนะ น้ำแข็งได้น่ะ น้ำแข็งน้ำแข็งอย่าย่อ
มาล้างมาหาน้ำแข็งลง
ปลาให้ห้ามอีกเก็บเอาเถื่อละหาหกทงออกก่อนเออ
เก็บเอามันจะหมดนะแห้ง
บ่เก็บใส่กระตาไปเข้าตู้เย็นโลด
เขาจะอยู่ผู้ท้องทงนะฮะลงมาลงมา
อย่าป้งลูกอย่าป้งมันสิเปื้อนเอาแม่ใหญ่ก็เปื้อนอีกเลย อ้อเด็กหน่อยลายเนาะคุ้มไต
ไปก็เฮ้ยคอยเลย โอ้พลังงานเด้อ เงินเด้อ
บนให้โชคให้มานให้ได้เงินเด้อสาธุแม่
คอยงางงาง
ให้เฮาถือเลขสามโตนะแม่
ฮะ
เฮาสิซื้อเลขเล่ามื้อนี้ให้เฮาถือเนี่ยสามโต
ถึงแล้ว
บ่เฮาสิซื้อมื้อแรกนี่อวยพรให้เฮาแหน่ อวยพรให้เฮาเฮาอยากถือเลขสามโต
โชคให้มา ให้ร่ำให้รวยไว้ช่วยเจ้าเสือ
สาธุ
ให้ทักจนกำให้งำ เงินจนกองข้างจนกองเด้อ
สาธุ
ห่างให้นี้
สาธุ
ทางหุกทุกขืน
แน่ว้าวนะแม่ให้ถือเลขสามโตนั่น เออ <laughs> ว้าวนะแม่บอกว่าให้อวยพรให้ถือเลขสามโต
ให้ได้เลขสามโตเด้อ
โอ้สาธุ
เต็ม ทำได้หลาย
โอ้ยใช้ซื้อเลขเล่านี่บ่เคยถือเลขเล่าถือเลขสามโตจักเถื่อนี่มื้อแรกนี่แหละสิถือครั้งแรกในชีวิต รอลุ้นเด้อว่าสิถืออยู่บ่
เขาเราลงลูกลงหลานหมดแล้ว
แพงแพง แพง ลูกไผแพงนะ
ครับ
ลูกพ่อทาส ลูกพ่อทาส
ลูกไก่
เออ
อะไร
เออเออเออไผสะเป็นอันสื่อทาสน่ะเป็นลูกไผ
ลูกเฮา
<laughs> แม่เจ้าคือจื่อว่าทาสเป็นลูกเจ้า เจ้าคือจื่อแม่
คือมันนะ
เออสื่อทาสมันเป็นลูกเจ้าบ่ เออบัดลูกพอทาสเจ้าคือบ่จื่อ
จังว่าแล้วคือแล้วอยู่กับคนว่า โตแล้วเห็นยักษ์นะ
แพง เฮาน่ะสื่อแพง
แทน
แม่น ลูกหลาอีพอทาสน่ะเด้ ผู้พ่อตายป้าแต่น้อยๆนั่น
บอก
เออ
ของนั่นคืออื่น
บ่แม่นผู้อื่นได้แม่เอ้ยหลานเจ้าเด้นี่
ร้านกันแล้ว โอ้ย ที่กูบอกว่ากันสักเถื่อ น้องบัวชู้ลงลูกลงมาเลยนะเขา
เออโอ้ย
เขาคนบ่ไปใส่
ลืมกันเป็นธรรมดาแล้วอายุหลายแล้วเนาะแม่เนาะ ขนาดเด็กน้อยยังลืมไว้เจ้าเลยแห่งอายุ 80-90 เลย
ก็คิดแล้วก็คิดไป
พี่น้องเอ้ยบ่จื้อหลานบัดลูกเจ้าของบัดจื้อ ทาสน่ะเป็นลูกไผบัดหัวลูกเฮานี่แหล้วเพราะว่าบัดจื้อ อุ้ยจื้อบัดจื้อคนตายคนเป็นบัดบ่จื้อ <laughs> เจ้าคือจื้อคนตายแม่
จังว่าเลยของว่าอยู่เฮ้ย
<laughs>
โอ้โหฟังอยู่เรื่อยอยู่
จื้อบ่จื้อคนตายคนเป็นบ่จื้อโอ้ย
อยู่น้ำหมูบอกหมูว่าอยู่เรื่อยเนาะ
โอ้เสียงเด็กน้อยก็ยั่วยั่ว อุ้ย โอ้ อ้าวบัดนี้ หยอกกัน
อย่าบาย
โอ้แถวเดินก็จักควาย จักไก่ ขาดตั้งแต่เป็ดกับห่านแต่เก่าห่านก็ย่างได้แถวนี้
โอ้ยแล้วเคยจักพี่อ่ะ
ฮะ
จักพี่อ่ะ
อิหยังก็แม่
จักพี่โต
เอานะ ไหว35แล้วบ่
ไม่รู้จักคน
3
ใครเยอะ
35 36นี่แล้วประมาณ35นี่แหละ
ไม่รอดตายแล้ว
เจ้าร้อยปลายบ่แม่นติแม่
แล้ว
บ่แม่นติ90ปลาย90ปลายบ่แม่นบ่ แขวบ่มีคือเคี่ยวหมากได้เนาะ
ได้แล้วต่ำเลย
เคี่ยวแก่นไม้ได้เซ้ย แซ่บบ่แม่
แซ่บคือกินข้าวนี่
แซ่บคือกินข้าวนี่เคี่ยวหมากนะ
เที่ยวก็อยู่มาไว้
เออ บ่ได้เคี่ยวก็อยู่บ่ได้
เขาจะติดล่ะ
เออ แม่นแม่น
เขาไปอยู่งั้นแม่เฒ่า
แม่นเฮาเคยเคี่ยวอยู่แต่กี้นะ
ก็เขาสิติดหมาก
อืม
ข้าเขาหมากเขาได้อีร้อย
แม่ อ่า
เจ้าของเจ้าก็ยังหน่อยเนาะ
อ่า
เที่ยวเที่ยวกับเรา ติดเลย
อืมติดหาเลยเฮ้ย เฮาเคยเคี่ยวแล้วคือว่าแซ่บแซ่บบัดไปคายไว้แถวอันตอไม้ก็มันแห้งแล้วเอามาเคี่ยวก็ยังแซ่บ
บ่ได้เที่ยวก็บ่อยากเขาคุณบอกอย่างไร
อุ้ยก็ได้เคี่ยวบ่อยากฮอดข้าวว่าซะพี่น้อง
เก่งมั่งว่ะ
สุมเจ้าอย่าแล่นออกไปใส่รถเด้อค่ะเด้อ เฮ้ยควายโตขึ้นมาตันทางจังสิเฮ้ย ผู้ขับรถกระเซียนค่ะนะเนาะควายอยู่ในทางแล้วครับขับมาเสย อย่าพากระเล่นไม้ที่แหละมันสิถือกันเจ็บ เออมันว่ามามันสิสิดได้ฮะลูก สิดเออบาทเดียวแล้วได้อค่ะ อืมหืมดิวนะเก่งได้ดิวนะ
เขาว่าก็แค่ไร บ่จักอะไร
ปลาบ่อิ่มจังได้เฮ้ยตัวน่ะเบ่งอึ่งลึงอยู่ ตัวผู้ก็คือลายโตอยู่ผู้ อ๋อเฮ้ยผู้สามผู้เลยเฮ้ย ปลาเฮ้ย สองเตอกับพ่อแห้งแต่สามบาทนี่ มันมาแต่ใส่ตัวนี้ เออ ผู้ปลาสมาชิกเพิ่มจักโตปีนี้นะ ผู้ควายเจลางพี่น้องเอ้ย เป็นว่าคันราคาดีก็อยากปล่อยออกอยู่พอละเลี้ยงหลายปีแล้ว โอ้ตัวนั้นสมาชิกใหม่ นิดหน่อยโอ้ยไปตา Peng ได้ผู้ เอ๊ะเอ๊ะ มั่ว